ที่นี้ขอมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีงาม วันนี้ลูกช้างมาขอเลขหวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆขอท่านทั้งหลายจงมาสิงสถิตประทับร่างลูกด้วยเถิด สาธุ
มาแล้ว
อาตมามาจากทางทิศตะวันออก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไปชื่อใครมานะ เขาก็ครูแกบอกวิชาทำครูไว้ให้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำ ก็ทำลังสุดท้ายเป็นพิธี
จับ คอพวกนั้น
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี้ขอเป็นทางที่ดี ส่วนที่นี้ขอมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีงามวันนี้ลูกช้างมาขอเลขหวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆขอท่านทั้งหลายจงมาสิงสถิตประทับร่างลูกด้วยเถิด สาธุ
สาธุสาธ
สาธุสา
สา
ุ
ธุสาธุ
ธุสาธุ
เอาสามตัวเด้อตรงๆเด้อสามตัวตรงๆ
ดูหลวงปู่จะ มาหรือเปล่าน้องหลวงปู่ ถ้าหลวงปู่มานี่แม่นนะถ้าหลวงปู่มานี่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิตวานเมตังสเมตาพันตาราสุปาเตตังหันตุสัพเพกาเมตรุเตหา สาธุโหสีมาเยสีเประพุทธาเย สีมา ลาข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกคนสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแม่ชีสีหรือก็ สวดสวงณท่านใดที่ว่างแล้วขอท่านนิมนต์จงมาสิ่งสถิตประทับร่างลูก ในกาลบัดนี้เถิดอาหารขอเป็นตัวแทนแก่ชาวปวงมนุษย์ทั้งหลายมาขอโชคลาภแก่ท่านทั้งหลายขอเลขสาม ตัวหวยรัฐบาลไทยในนี้ขอท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ลูกหลาน ได้มีโชคมีลาภ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป
โอ้มาแล้ว โอ้ มาแล้วตกใจหมดเลย
มีน้ำไหม เอาน้ำมาให้กูหน่อยสิ
น้ำเปล่า
เป็นผู้กำลัง
ปูมาแล้วนะครับปูนะ ปูไหนเนาะเนี่ยปู
อืมอาตมามาจากทางทิศตะวันออก
เปิด
มา
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตะวันออกไหน
ทิศตะวันออกไหน
ตะวันออกวัด
นี้นะตรงนี้เนี่ย
ตกสระบ่ปู
ตรงมุมนี้น่ะ
โมชงาย
งาย
ตับหัวฟาง
ตามุชงายนะ
ชื่ออะไรล่ะคะ
หมดลูกเอาใหญ่
หลวงพ่อใหญ่
หลวงตาใหญ่
เอารัวทางที่
หลวงตาใหญ่
หลวงตาใหญ่หลวงปู่ใหญ่
บอกแล้ว
เปิดเปิด
ตาเมนเอาหนึ่งปรับคนเจ้าก็ปรับมั้ง มันแค่อย่างน้ามันเอ้ยขัดข้องกล้ามันเอ้ย มันเอ้ย ปรับคืออย่างน้าก็ปรับ
จำจังหวัดที่จังหวัดตะเลก
หลวงพ่อใหญ่นะครับ
ปูใหญ่
ลงประทับ
เป็นสมุดหลวงอาจารย์สมุดเราเตรียมปากกาไว้
สมุด
กันเดินทางมานะครับเพราะว่า
มีหมุด
หลายๆคนเรียกหาท่านนะครับ
สาธุ
นิมิตกีจองออยสร้างพญานาคโนบอนคลึกได้โนกนาเลย
อือฮึ
กับพญานาคครูสีคิว
สร้างพญานาค
พอได้มุกตัวชิงใช่ไหม
อืม
โต ไม่วนดังเลิงที
ให้สร้างองค์ปู่พญานาค
ปู่พญานาคอ๋อสีเขียว
ไว้ตรง
ตาโมขึ้น ญาติโยมที่จ้องบ้านเลยเบอร์ไงกันออยเด้อ
อืม
ออยเบอร์ได้อยู่เด้อ
เอาสามตัว
สา
อ๋อหรือได้ยบบ่
สี่ครับ
สี่
สอง หก
หก
หก สี่สองหก
สี่สองหก ปีตูพ่อลูตาปีตูของบ้านนะ
ปีตูมันไปขวา
ดีบ่ไหม ปีตุ
เมื่อกี้สี่สองหก
สี่สองหก
ที่พระอาจารย์ ยกนิ้วให้ เรามารอลุ้นเลขท้ายสองตัวอีก
สี่สองหกเอฟ
ว่าพระอาจารย์จะให้ตัวไหน
ซีสี่สองหก
คนตั้งที่มารับชม
โอ้ไม่ลงมาชกดิ ปีตูนี่
เลขวิ่งมาหยุดเลย
วิ่งมาวิ่งไม่หยุด
อืม ผมบอกว่าเลขวิ่งไม่หยุดนะครับ
ปู่มาจอบตัวไหน
คุณนางเมียตามมาตามพญานาคเลย
หกขึ้นมาแล้วเจ็ดขึ้นมาแล้ว
มันตกวันเลือกรางวัลที่หนึ่งก็บ้าเลยเนาะ
จ้า
อืมจ้า
สี่สองหกครับใครมีนะพิมพ์ไว้ก่อนนะครับ
สี่สองหก สี่สองหกพิมพ์นะครับ
เลขทูป เลขทูปมันก็จะเป็นเลข
ตอนนี้รอสองตัวนะครับรอสองตัว
แรกเรารับบ้านทำไมจะดึงมาสร้างไว้เด้อ
โอ้ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมมาสร้างให้เลยครับ
พญานาคคิว
หนูก็มาสร้างถ้าหนู
อืม
ใครถูกรางวัลที่หนึ่งมาสร้างให้
ถูก
เลือกบ้านรางวัลที่หนึ่งเนาะเนี่ยตา
เด้อพญานาค
โอเคฮะ
เอาถูก
อืม
บอกเลยอาจารย์บอก
ปีตูพอแล้วลูกตาปีตู
บอกเลขเลขให้แม่น
จักเลย
นอนเตรียมนิ่ง
เลยผมจะมาสร้างเลย
เลขสองตัวยังไม่นิ่ง
เลขยังไม่นิ่งเด้งเลย
เคยในเกียรติมุย
คือเลขเจ็ด
เอา
เจ็ด
เจ็ดมา
เลขเจ็ด
มาแล้วเจ็ดมาแล้ว
เลยเจ็ดตัวเดียว เลขสองตัวเลขเจ็ดมาแล้วก่อน
สองตัวเลข มาแล้วตัวหนึ่งเลขยังไม่นิ่งเท่าไหร่
เลขยังไม่นิ่งครับเลขยังไม่นิ่ง
เลขยังไม่นิ่ง
เห็นแล้วเลขเจ็ดตัวหนึ่ง
แต่สองตัวนี้อยู่นิ่งแล้ว
เป็นเจ็ดมาแล้วนะครับเจ็ดมา
สี่สอง
เจ็ดมาแล้ว
แล้ว
พิมพ์เจ็ดนะครับเจ็ดมาแล้วพิมพ์เลยครับ
เจ็ดโมห้อยเจ็ดโมห้อย
เจ็ดหมูเฮ้ย
ประนามมือ
เจ็ดแปด
เอ้
เจ็ดแปดโอ้
เจ็ดแปดอ้าว
แปด
ไม่ใช่อะไรหรอกมันคิดอยู่
เจ็ดแปดโอ้
สองตัวเจ็ด
มันคิด
เอา
แปด
มันคิดว่าเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เลขอยู่ในใจเสมออ่ะเขียนหน่อยเด้อ
อ่ะ
มาจริงๆเด้อนี่
เขียนนะครับ
เจ็ดแปดสาธุสาธุเด้
ใครพิมพ์ได้ก็พิมพ์นะครับใครเขียนได้ก็เขียนไว้ก่อนครับ
อนะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เจ็ดแปดมันตรงกับเลขทูป
ผู้ใหญ่ลงนะครับ
สาธุสาธุ
เจ็ดแปด
สาธุสาธุปู่ใหญ่มานะครับ
อ่ะนะครับอยากได้องค์ปู่พญานาค สาธุเด้อผู้ใหญ่ให้ถูกสิบงวดติดกัน
อ่า
ไอ้ใจปูนอดมันงวดเนาะมาไหนเนี่ยตรงมา
เอฟ ซี เลยครับ หลวงพ่ออยากได้พญานาคได้ถูกรางวัล
หลวงปู่ใหญ่เข้ามาครับ
ไปแล้วออกไปแล้วอ่ะนะครับเลข
งวดนี้จะสร้างพญานาค
สองหกนะสี่สองหกนะ อ่ะนะพิจารณากันเอานะ
เสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยหรือ
ตรงเลย
จะ
ครับเป็นหวยรัฐบาลไทย
โอ้
ผมได้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเขาบอกมาว่าให้เลขกับทูปนี้ให้โชคมา
อืมอาจารย์บอกว่าให้เลขกับธูปนี้นะคะ
บอกให้เอาทูบในในทูบ
เลขกระทู้
เป็นธูปศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นนะคะ เอฟ ซี
อ่ะมารอลุ้นนะครับมารอลุ้นแล้วกันนะครับ
เป็นธูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ รอดูรอชมรอลุ้นนะคะไปพร้อมกัน
แหมวันนั้นก็ ถ้าขึ้นลงสักแต้มหนึ่งก็ได้หมดเลยนะ
ครับ
วิ่งรูดสี่รูดเจ็ด
จุดอยู่บ้านสี่ศูนย์สี่
คุยให้ฟังสักหน่อย
ได้เลยครับ ไม่หวยรัฐบาล
เอา
มันเด่นสี่เด่นเจ็ดครับงวดนี้
เดือนสี่เดือนเจ็ด
เป็นสี่เด่นเจ็ด
มาสายรูดนะ รูดสี่รูดเจ็ดได้เลย
สายรูดสายวิ่ง
ครับ
อ่ะสายเพนด้วยนะครับ
สายเข็มเลยนะ